ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอเร
ปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเตเทเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเตเทเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต
เอวังโหโตเอวังโหโตโยจะปุเปปปชิตวาปัชชาโซนภมัจจติโสมังโรตังปกาเสติธรรมปาพุทโธวัจจันทิมายัสสะปะปังกตังกัมมังกุสเลนะสังวติโสมังโรตังปกาเสติธรรมปาพุทโธวัจจันทิมาอภิวาจานาสีริสันิจังวุธาปจายโน ยตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ปฏิบัตินะอันนี้เราถือว่าเรื่องอะไรต่างๆถือว่าในภาษาถือว่าไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนนะถ้าไม่จำเป็น ในภาษาพระในท่านจะอยู่จำพรรษากันจะได้ไม่มีอะไรตำหนิอะไรกันนะไม่มีอะไรคาข้องใจเมื่อเราได้ชำระจิตใจนะจิตใจแล้วในขั้นต้นนะถึงแม้จะยังไม่หมดก็ตามเราก็ต้องฝึกหัดปฏิบัติด้านจิตตภาวนาเราเพื่อความเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้านะอันนี้คือเป็นรูปแบบภายนอกที่เราเป็นแต่ก็ต้องอาศัยรูปแบบภายนอกไม่มีรูปแบบเราไม่รู้จะไปยังไงในด้านจิตใจนะข้างนอกเราก็รักษาไว้เป็นประเพณีเป็นสิ่งที่ดีนะส่วนเราจะมาคารวะกันในวันโลกโลกวันสงกรานต์วันอะไรต่างๆใน นั่นประเพณีของโลกเขานะ ประเพณีของพระอริยเจ้า ประเพณีอริยประเพณีเราทำอย่างนี้ปีละครั้งนะ ก่อนจะเข้าพรรษา อันนี้ไว้เรารักษาไว้นี่นะ การรักษานี่ไม่ใช่ของง่ายนะ รักษาไว้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีต่อไปเป็นประเพณีที่ประเสริฐเลิศนะของผู้ท่านประเสริฐคืออริยประเพณีนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีรักษากันไว้ ทีนี้พอพระเราก็เหมือนกันนะท่านก็ทำคารวะกันในเพศในของพระได้เรียบร้อยแล้วก็ทำของโยม นี่คือแล้วก็ เราก็ ทุกอย่างก็ลงตัวหมดนะ เราก็ต้องแยกย้ายกันไปแล้วก็ไปปฏิบัติกันนะ ก็ปีหนึ่งเราจะมาเจอกันทีหนึ่งนะ แล้วก็ได้ วาง รากฐานรูปแบบอะไรต่างพวกกฎเกณฑ์อะไรต่างนะให้ เป็นไปตามนี้นะเราจะไปมาหาสู่กันแล้วในพรรษาก็จะลงอุโบสถร่วมกันไปกันตามสำนักต่างๆที่เราจัดไว้ประมาณ6อุโบสถใช่ไหมในพรรษา3 เดือน เราก็จะเวียนกันไป จนกว่าจะครบ จนออกพรรษา อันนี้ก็ในพรรษาก็ไม่มีอะไรนะเราก็ทำตามไปนั้นพวกญาติโยมต่างๆก็ตามพระไปนะพระต้องเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณนะทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมได้พระเป็นผู้นำ จะได้พานำไปในทางที่ถูกต้องด้วยกันน้อมไปถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และศาสนานะสืบทอดต่อไปสืบไปไว้ทุกวันนี้นะวันนี้ทุกวันนี้ก็ใกล้จะหมดไปแล้วนะนักบวชเราน้อยลงไปน้อยลงไป นะอะไรต่างๆก็เสียหายกันเยอะแยะเพราะฉะนั้นเราประเพณีดีๆไม่ต้องรักษาไว้ให้มีดีบ้างมีแต่เสียหมดไปทั่วใช่ไหมนี่ส่วนดีก็ส่วนไม่ดีก็ช่าง ส่วนดีก็มีนะอย่าแยกแยะออกไม่ใช่ว่าจะเหมาไปหมดเหมือนกันหมดนะเราต้องมีสติมีปัญญาท่านภาวนานะให้มีปัญญาแยกแยะ แรงต่างคือว่าแต่เนื้อนาบุญเราหาจะมองหาใช่ไหมไม่ใช่สุ่มศรัทธาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรถึงหลักนี้ถึงหลักถึงเกณฑ์ต่างๆนะความต้องความถูกต้องนะโดยพระพุทธท่านทรงธรรมทรงวินัยเนี่ยถือเป็นหลักเกณฑ์เลยนะแต่ผู้ใดทรงธรรมทรงวินัยผู้นั้นก็เป็นศิษย์ของพระเจ้าพระตถาคตเจ้านะผู้นี้ของนอกลู่นอกทางนอกเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้นไปจะเป็นเหมาหมดว่า พระจะเหมือนกันหมดทุกรูปทุกนามนะอันนี้พวกเราต้องมีสติปัญญานะแยกแยะ ไม่มีอะไร จะถวายใครจะเอาอะไรถวายมาถวาย มาเลยมาเลยมาเลย